ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมไฮไลท์อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ รถ สามเจ็ดศูนย์ แซด นะฮะ คันนี้เจ้าของบอกอยากได้ clean clean เนียนๆนะฮะ ต้องบอกจากพื้นฐานเดิมเป็นสีดำนะครับ วันนี้ได้มาจับเป็นสีตัวใหม่ แต่เราอาจจะไม่บอกนะครับว่าสีตัวนี้ ต้นตอมาจากอะไรนะฮะ ก็ขอเก็บไว้เป็นความลับสำหรับ เรากับลูกค้าแล้วกันเนาะนะฮะ เพราะว่าลูกค้าได้เลือกนะครับ แล้วก็เป็น ต้นแบบในการจัดสีนี้มานะครับ ครับนี่ อันนี้เดี๋ยวใครเห็นรถก็ต้องจำได้นะครับว่าเป็นรถของใครนะฮะ เนียนๆเลยครับ เนียนมากนะฮะแล้วก็จบด้วยเป็นแลกเกอร์คริสตัลนะฮะ สวยงาม นะครับนี่พ่นหมดแล้ว ครับ พื้นฐานเดิมคันนี้มาเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จัดเป็นสีตัวนี้ สีตัวนี้นี่เราจะบอกว่า ผมว่ามองแล้วมันจะ clean clean ดีกว่าเนอะไม่ ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่จี๊ดจ๊าดมากนะครับ ได้อีกอารมณ์หนึ่งสำหรับคนชอบสไตล์ clean ครับ โอเค ครับตอนนี้พ่นชิ้นส่วนตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด ออกมาจากห้องพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ขออบไว้แบบเต็มเต็มที่เลยนะฮะ ด้วยอุณหภูมิประมาณ เจ็ดสิบ กว่าองศา นะครับ แล้วก็อบประมาณ หก ชั่วโมงถึง แปด ชั่วโมงนะฮะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวไปรอชมอะไหล่อีกหนึ่งห้องนะฮะกำลังเตรียมพื้นเข้าพ่นอยู่ โอเค